ในช่องผม
สวัสดีค่ะ มา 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 มื้อนี้พี่ดุษณีพามาเบิ่งฟาร์มกบหมอลำสายยนต์คือเก่าค่ะ ฟังเลขช่องก๊อกก๊อกนิวเพิ่นให้โชคให้ลาภ เดี๋ยวเรามาชมข้าวเราก่อน ข้าวงามค่ะ ข้าวเจ้า ดูรวง มาเที่ยวนี้ทิ้งห่างไป 1 เดือน ข้าวออกรวง คิดว่าอีกสัก 2-3 อาทิตย์คงจะเกี่ยวได้เนาะ กบมันเข้าไงค่ะพี่น้อง อยู่ในนี่ล่ะ นายแพทย์เอ้ย กบเฮาอยู่ในเข้าไง หาบ่เห็นดอก มันต้องอยู่ในไงนี่ล่ะ นี่ล่ะ มันอยู่ในนี้ว่าซั่น ไม่ได้เอาไปไหนดอกยาย อยู่ในนี่ล่ะว่าซั่น เข้าไงบ่เหลียวบ่เห็นเลยตรงนี้ ข้าวงามคักพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ไปดูข้าว เอามาฟัง เดี๋ยวรีบกลับมาฟังช่องก๊อกก๊อกนิว เปิดก๊อกก๊อกนิวไว้ เดี๋ยวเรามาชมข้าว เหลืองอร่ามงามตา งามคักพี่น้อง ข้าว สีทองเหลืองอร่าม เริ่มกำลังจะเป็นสีทองแล้วค่ะ ข้าว จากที่เราไลฟ์สดตั้งนานเนเทแกะ วันนี้น้ำมันก็เริ่มแห้ง โอ้ย งามคักค่ะพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ กข กข เดี๋ยวเราไปฟังช่องก๊อกก๊อกนิวต่อเพื่อนๆ เขาจะว่าอย่างไรบ้าง เปิดก๊อกก๊อกนิวไว้ เป็น FC ของก๊อกก๊อกนิวอยู่ค่ะ ดูข้าวกำลังเหลืองสวย
มาด้วยความศรัทธา เพราะว่าศรัทธา ถ้าเราศรัทธาแล้วสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราครับ
ศรัทธาเพื่ออะไรคะ มันเป็นธรรมชาติการถูกหวยถูกธรรมชาติ เพราะว่าถ้าศรัทธาเพิ่นขนาดหมดมาตังก็ถูกยังมาก มากราบเพิ่น
ศรัทธาอยู่ เรื่องเลขเรื่องหวยเป็นเรื่องธรรมดา ซื้อถูกก็ว่าดี บ่ถูกก็บ่ให้บ่ด่าล่ะ เฮาอยากจะถามเพิ่น มันขึ้นอยู่กับความเสี่ยง คันซั่นเขาสิว่าเสี่ยงบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถูกก็ดีไป อาจารย์คือแม่นแท้ เพราะว่า ถามเพิ่นแล้วเพิ่นบอก ถ้าบ่ถูกก็ว่าเพิ่นบ่แม่นก็ด่าเพิ่น มันบ่แม่นแล้ว เราต้องมาด้วยความศรัทธา กำลังแรงใจ โอ้ย งามหลายข้าว พี่น้องเอ้ย ข้าวสวยงาม เดี๋ยวจอดฟัง ทำคลิป
กำลังใจ
ข้าวสวยๆ
มาจากโคราชนะครับ มาจากโคราช อันนั้นมาจากขอนแก่นนะครับ กำลังใจ
ก็มาจาก
หลังจากที่รัฐบาลไทยออกไปเมื่อวานนะครับ
ถ้าจะพูดไปแล้วก็ไม่ได้ว่าอาจารย์หรอกนะอาจารย์เคยบอก
อาจารย์น็อตตี้ก็ได้ออกมาพบลูกศิษย์ตามปกตินะครับ ให้
อาจารย์ได้ยินว่าอาจารย์บอก 04 ปกติแม่ดุษณีก็ตามมาอยู่แล้ว
หน้าตาก็ สดชื่นเหมือนเดิมนะครับพลังกลับมา
04 ตามมา 3-4 ปีแล้วไม่ออกก็ต้องตามไปเรื่อยๆ
แต่ลูกศิษย์ก็รอนะ
ถือซะว่าช่วยรัฐบาล ข้าวงามจริงเลยพี่น้องไอ้รวงใหญ่รวงดกด้วย โดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ย งามอีหลีนะ ข้าว งาม
ไอ้ผมไม่กลางเหรอ
ข้าวรวงนะ ดูนก
นะครับทุกคนก็มาด้วยศรัทธาจริงๆนะครับ
ธรรมชาติ
หลายๆคนก็
มาด้วยศรัทธา
ได้จากตัวเลขที่มาได้จากที่นี่บางคนได้เอาธูปไปจุดเองก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ข้าวงาม
ตามมาตรงกลางมาตรงกลางเลยครับ แม่
ฟัง ช่องก๊อกก๊อกนิว
จะได้ภาพสวยๆ
ภาพสวยๆนี่ก็สวยข้าวเหลืองทองกำลังจะเป็นสีทองเพื่อนๆค่ะ
ที่มาให้กำลังใจอาจารย์น็อตตี้ในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวอีกสัก 3-4 วันจะมาถ่ายคลิปตรงนี้ใหม่
นี่แหละคือกำลังใจสำคัญที่จะ
หาคอนเทนต์ใหม่มาคุยกับเพื่อนๆ
ทำให้อาจารย์น็อตตี้มี
กับน้องๆเรา
กำลังใจในการที่จะให้แนวทางของพวกเราต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปย้อนฟังอาจารย์
ไม่เป็นไรนะครับ
ที่ว่าอันนี้เราไม่ได้งมงายหรืออะไรหรอกนะคือเราเชื่อ เราเพิ่งจะไอ้นี่ เนี่ย
นะครับต้องเบาแหละครับเพราะว่าเข้ากับเฮ็ดมาคักแล้ว งวด
มันบ่หลายเปอร์เซ็นต์ที่บอกให้อาจารย์ส่วนมาก ที่ผมมองในคอมเมนต์ว่ามีแต่ให้กำลังใจอาจารย์ทั้งหมด
ครับ
ในช่องผมก็คือกัน
ถ้าในช่องผมในเพจผมนี่แม่นเบิดแต่ว่ามันจะมีพวก
ครับ
เกรียน TikTok ครับในเฟซบุ๊กนี่บ่ค่อยได้พวกเกรียน TikTok
ครับ
คือพวก เด็ก หรือว่าพวกคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นไม่ดูวันเวลาแล้วก็มาด่าเกรียน TikTok นี่มันอย่างไรเป็นอวตารครับแต่ก็
เอา อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย หายไปได้ไง
อาจารย์มาแล้วใครจะ
มันเขามาแปดงวดแล้วคือ
กินแล้วครับ
ผู้ที่เพิ่นใจประเสริฐเพิ่นมีจิตเมตตาเนี่ยเพิ่นบ่คิดอย่างไร
ครับ
แม่นอยู่ครับ
แต่ว่ามันจะมีซุ่มหนึ่งที่ว่าเป็นบททดสอบจิตใจมนุษย์นะครับ
ครับ
บททดสอบมันจิตใจมนุษย์คืออย่างแปดงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาถือกัน
ครับ ครับ
แต่จะมีผู้ลางคนมาตามงวดที่เก่าพ่อมาถึงแล้วมาด่าผม
ครับ
นะครับก็ มาโวยวายมาไม่ใกล้เลยศูนย์บ่มีเงียบกริบ
อืม อืม
กะมันบ่เข้าครับใจว่างไหนผมก็บอกทุกคลิปว่าเลขนี้เข้าไม่หลุดนะครับ
ครับ แมนครับ
เพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าออกตัวไหนท่าลูกแอดมินแต่ละคนอยู่เนี่ยขี่รถเบนซ์
แมน เออ
แม่ก็อาจารย์นะครับ
ผมอาจจะขี่เครื่องบินไปแล้วนะครับแต่ว่าบัดนี้เนี่ย
ครับ
ผู้ที่มางวดที่เก้าเนี่ยบ่เคยโทษดวงเจ้าของเลยแต่ละผมโทษแต่ผม
ข้าวสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ
แม่น
ฟัง
ผมเลยบอกว่าพี่ มันเกี่ยวกับดวงด้วยนะครับ เพราะว่าแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยดวงเหี้ยอะไร
อืม
ถ้ามึงแม่นก็ต้องถูก เอ้าถ้าผมบอกขึ้นอ่ะ
ครับ
แล้วถ้ามึงดวงดีน่ะ
ครับ
แปดงวดมึงไปอยู่ใส
ครับ
แม่นบ่ล่ะครับแต่ผมไม่อยากว่าของท่านมันบ่ดีเนาะ
แม่น มันขึ้นอยู่กับดวง
ถ้าคุณดวงดีน่ะ แปดงวดเนี่ยเขาถือกันตื้ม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 
ขนาดวันที่ 31ว่าจะโทรไปหาก๊อกก๊อกนิวยังลืมเลย
อ่ะ แล้วคุณไปอยู่ใสคุณไม่เห็นงวดที่เก้าแล้วงวดที่
คุณไปอยู่ไหน
ขนาดเป็นแอดมินให้ก๊อกก๊อกนิวอยู่นะ
เก้าคือ ตายเลย ก็เป็นเพ่อดวงน้ำนะครับ
ยังลืมเลย
แล้วก็ ถือว่าเป็นบททดสอบครับ ก็คือว่าพอเลขบ่ออกเขาจะได้เห็นมาคนเป็นยังไง
ครับ
คนที่ยังดีอยู่คือยังเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นมาแต่โคหลายเพิ่นเหมารถมาทั้งนี้ผมก็เลยถามคำแรกเลยเลขบ่ถือคือได้เหมารถมาครับคือ
ใจมา
แม่นเนาะ
ตั้งใจมาก
แม่นผมนะผมกับบ่ไปผม
ครับ
กะนี่คือคนที่เพิ่นบ่ได้คิดหยังคือเพิ่นเป็นนักสู้คือกล้าเล่นกล้าเสีย
คนที่บ่คิดหยังเพิ่นใส่ใจ
ไปคนนี้มาด่า ก็คือว่างวดนี้หมดตั้งเยอะเลยไม่เห็นใกล้เลยไม่เห็นมาตามคุยเลยแล้วแปดงวดคือบ่ได้แม่นบ่ล่ะครับแปดงวดที่ผ่านมางวดเฮาของหัวก็หลุด
อืม แล้วเจ้าบ่ซื้อเด้8 งวดเจ้าบ่ได้มาติดตาม
เฮาบ่ได้ฟุกเด้ถ้าฟุก
ครับ
มันต้องหนึ่งสองและสามหลุดเลย
อืม
อันนี้เฮาเลี้ยงกันมา
ครับ
งวดนี้เฮาก็บ่เข้าเฮาก็บ่ได้ว่าหยังเฮาก็คือบ่เข้าครับ
ผมยังอาจารย์ FC ผมนะผม
แม่
มีแต่คน
ในช่องผมก็คือกันครับมีแต่กำลังใจ
บ่ได้ อาจารย์ผมฝากไว้ใน TikTok ครับ
ครับ
TikTok แล้วช่องปลอม
กำลังใจ
มันเอาคลิปเฮาเฮงวดก่อนไปลง
ครับ
คนเลยด่าว่ามึงเฮเฮียอะไร
สวยงามค่ะมาชมข้าว
อืม
มันเป็นคลิปงวดก่อนนะครับ
อืมข้าวงาม
งวดนี้ ผมไม่ได้เฮ
ครับ
ผมบอกว่าหัวน้ำตากล้องเมื่อวานเนี่ยผมย่างนี้เลย
ครับ ครับ ผมเห็นผมก็ยังยางออกมาครับ
ที่ได้หลายผมย่างนี้เลย แม่นครับ
เสียใจคือเสียใจเนาะ
ครับเสียใจคือเสียใจอันเฮน่ะช่องปลอมมันเอาไปลงครับ
ของพวกนี้ว่ากันบ่ได้แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆขาพี่น้องขามันอยู่กับความสมัครใจเนาะ
แล้วก็ คนที่มาด่ามือนี่ก็ได้เห็นว่าเป็นยังไงเพราะบ่ถือปั๊บ
อันนี้บ่ได้ตั้งใจสิมาติดตามเพิ่นดอกคือเราเป็น FC ก๊อกก๊อกนิว
ด่าเฮา กะสมควรเลยล่ะผมบอกฝากไปถึงนะครับ คนที่ด่าว่างวดหน้าอย่าตามครับผมไหวละให้น้ำมูเจ้าละ
อีกอย่างก็เป็น แอดมินให้ก๊อกก๊อกนิวไง ก็เลยมาฟังมาติดตาม
ผมมั่นใจเลยถ้าเจ้าว่าตามเนี่ยเรียกผมกลับมาเลยอ่ะ
ครับ
ที่ดี
อืม
เออ
บ่แม่นด่าแหละยังเล่นยังตอบอยู่
อืม
เออ
มันให้ตัวไหนวะ
อืม
อืม
ด่าก็ยังตอบพวกเราอย่าตาม
ย่าก็ยังมาซื้อตามอยู่แม่นบ่
ครับ
ครับก็หนึ่งแหละใจไม่ได้บริสุทธิ์ไม่ได้ศรัทธาถ้าใจบริสุทธิ์คือบ่ถือ
อาจารย์
แต่ว่าเป็นหยังเพราะว่าแปดงวดเนี่ย มันก็ถือมาแล้ว <coughs> จะให้ถืองวดมาตั้งนี้เขาก็อั้นอยู่ครับ
โอเคนะคะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
งวดหน้าเขา